เปิดประสาทสัมผัสที่ หก ชวนทุกคนมาไล่ผีแบบทั้งที่ดีๆ และแบบจะไล่กี่ทีมันก็ไม่ยอมไป
DarkNuns
เมื่อศรัทธาไม่แรงกล้าเพียงพอจะปกป้องผู้คน
สองแม่ชี ซิสเตอร์ยูเนีย และซิสเตอร์มิเคล่า
ต้องรับหน้าที่ขับไล่ปีศาจที่มาสิงเด็กด้วยพิธีต้องห้าม จนกว่ามันจะกลับลงไปในขุมนรก TheGhostGame กลุ่มเด็กซ่าท้ากันว่าจะไปบุกบ้านผี แต่ไปเจอดี แถมยังถ่ายติดมาด้วย เพราะเมื่อเริ่มต้นพิธี คนที่กลับมามันไม่ใช่พี่สาวของเธอ
Exhuma
รวมตัวคนเซนส์แรงดวงแข็ง รับภารกิจขุดโลงศพตั้งแต่ยุคสงคราม งานนี้ไม่รู้เรียกหรือไล่ ผีสางหรือปีศาจแล้วนั่นคนหรือผีกันแน่
โยคะ
คอร์สพิสดารสอนสาวที่อยากสวยด้วยโยคะ ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎเข้ม เจ็ด วัน เธอเลือกจะแหกกฎรับบทคนดี แต่มันอยู่ที่นี่ และมันไม่ให้ใครกลับบ้าน
ด็อกเตอร์ชอน and the Lost Talisman
ผีอะแท้ แต่คนน่ะเก๊เมื่อหมอผีปลอมๆ รับจ็อบไล่ผีทั่วราชอาณาจักรจนวันหนึ่งไปเจอกับผีของจริง วิญญาณอาฆาตที่คิวทั้งปู่และน้องชายเขาในอดีต ในเมื่อประตูวิญญาณถูกเปิดออกการไล่ผีคือคำตอบของเรื่องนี้
ดูทุกเรื่องซับไทย หลอนก่อนใครได้ที่วิว